หนูเล็กก่าก๊าน้ำตาจะไหล ทิ้งรถหรูไว้กับแม่บ้าน กลับมาเห็นสภาพรถมีช็อก เรียกว่าช็อกกันเลยครับ กลับมาบ้านมาเจอสภาพรถหรูของตัวเอง หลังทิ้งรถหรูไว้กับแม่บ้านครับหวังดีล้างรถให้ทั้งคัน ไม่เคยบอกให้ล้างรถเลย หนูเล็กก่าก๊าครับน้ำตาไหลเลยครับงานนี้โพสต์ขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ ช่วยแนะนำวิธีแก้ปัญหาถึงขั้นจะเปลี่ยนสีรถเป็นสีแดงไปเลย โดยนักแสดงสาวและพิธีกรสายฮานะครับโพสต์ภาพรถคันสวย พร้อมกับเผยว่า กลับมาถึงบ้านชื่นใจที่สุด แม่บ้านล้างรถให้ ใช้สก๊อตไบรท์กับผงซักฟอกล้างรถ เป็นขนแมวทั้งคัน ดีใจน้ำตาจะไหล หักเงินเดือนดีไหม เฮ้อ วงเล็บไม่เคยใช้ล้างรถ ทำรถร้านไหนดีคะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลย แฮชแท็กแนะนำด้วยค่ะ ทางนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน รวมทั้งมีคนเข้ามาแนะนำอาทิบอกว่า จะบอกว่าเคยเจอมาแล้วแม่บ้านคนอินโดนีเซีย นางใช้ฝอยขัดหม้อล้างหม้อ โอ้ยเนาะไม่เคยเจอ นางไม่ได้แกล้งนะคะ ใส่ซื่อจริงๆ นางมาจากหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลความเจริญ จะโกรธก็โกรธไม่ลง นางขยันแต่ขาดความรู้ เราต้องสอนบ่อยๆ ท่านนี้ก็แนะนำพร้อมบอกว่าให้ทางร้านใช้เครื่องปั่นลบรอยขนแมวได้นะครับเป็นต้น แม่งานนี้ครับสงสารพิธีกรสายฮาอย่างหนูเล็กก่าก๊าจริงๆครับเอางานนี้ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้นะจ๊ะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ